โดยภายในงานนะครับพุทธศาสนิกชนผู้มาร่วมบุญนะครับก็ได้จุดประทีปและสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยพร้อมทั้งร่วมปฏิบัติธรรมและบูชาข้าวพระร่วมกันพร้อมการถ่ายทอดเสียงจากวัดพระธรรมกายประเทศไทย โดยเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโยนะครับ เมื่อถึงเวลาสว่างทุกท่านก็พร้อมใจกันประกอบพิธีถวายกองบุญภัตตาหารบูชาข้าวพระ ประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรสมดีกัลยาณมิตรศรีมรแก้วมหาวงศ์ พร้อมกันนี้คณะท่านประธานครับก็ได้น้อมถวายกองบุญแด่พระประเวศวรสโยเจ้าวาดวัดภาวนาซานดิเอโกท่านประธานสงฆ์ จากนั้นนะครับก็เป็นการประกอบพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างวัดภาวนาซานดิเอโก โดยมีกัลยาณมิตรอานนท์จันทวงศรีกัลยาณมิตรแถวสอประเสริฐเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนท่านประธานสงฆ์นะครับได้พิจารณาผ้าป่า จากนั้นผู้มาร่วมงานทุกท่านครับได้พร้อมใจกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้แจ้งข่าวสารงานบุญต่างๆรวมทั้งบุญสำคัญนั่นก็คือบุญผ้าป่าบริวารกฐินประจำปีพุทธศักราช 2564 ซึ่งจะจัดขึ้นในปีนี้นะครับตรงกับวันที่ 31 ตุลาคมก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับในเมืองซานดิเอโกนะครับก็สามารถไปร่วมกันทอดกฐินได้ 31 ตุลาคมนะครับณ วัดภาวนาซานดิเอโกนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสาธุครับ